สวัสดีครับอยู่กับพีทเพชรยนต์เช่นเคยนะวันนี้นะเข้ามาแล้วนะครับนะรถที่ผมรอคอยนะขายดีแล้วก็คุ้มค่ามากนะครับถ้าเป็นมือสองนะมือหนึ่งก็คุ้มค่าแล้วนะครับกับออปชั่นเขานะกับออปชั่นที่ได้แล้วก็กับปีรถที่ได้นะครับยิ่งเป็นมือสองนี่ยิ่งคุ้มค่าหนักนะวันนี้ เสนอนะครับ นิสสัน NAVARA NP สามร้อย ตัวนี้เป็น double cab นะครับ double cab นะเกียร์ manual นะปี สิบแปด ด้วยตัวนี้นะครับไม่ใช้งานมาเพียงแค่ ห้าหมื่น นะถือว่าคุ้มค่ามากกับราคาที่เปิดเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับณวันนี้เพิ่งเข้ามานะครับสภาพก็ อย่างที่เห็นนะขับตากฝนมาลุยฝนมาโคลนเลอะหน่อยยังไม่ได้ล้างเลยนะครับรับเข้ามาก็ขับมา ทำรีวิวให้ดูก่อนนะครับ ให้สบายใจนะครับ เอฟ ซี ของเพชรยนต์จะได้สบายใจว่ารถก่อนที่จะนำไปชงนะก่อนที่นำไปล้างเนี่ย นะสภาพเป็นยังไงบ้างนะมีตำหนิตรงไหนให้เห็นกันนะครับ อ่ะคันนี้ ต้องบอกออปชั่นก่อนนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ อี แอล นะ สองจุดห้า วี เอส Turbo หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าหรือว่าตัวโฉม ดี ยี่สิบสาม นะครับก็ รูปลักษณ์กระจังหน้านะครับก็ถือว่า minor change แล้วนะครับดุดันนะตามสไตล์รถ ที่ส่งขายต่างประเทศด้วยนะครับนะบ้านเราก็ อาจจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ป้ายแดงนะแต่เมืองนอกนี่ต้องบอกว่า เป็น ตัวที่ขายดีเลยนะครับดุๆแบบนี้แหละนะครับกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ไฟโปรเจคเตอร์ นะถือว่าออปชั่นครบนะถ้ามองว่ารถในเกรดเดียวกันนะครับเป็นรถ mid-size truck เนี่ยเกรดเดียวกันนี่ก็ถือว่าให้ออปชั่นครบมาก นะ รูปทรงนะครับออกแนวดุ ออกแนวลุยๆหน่อยนะครับเป็นลุคสไตล์ผู้ใหญ่ นะครับไม่ใช่รถซิ่งตามท้องถนนแล้วนะครับถ้าใครที่เล่น นิสสัน NAVARA เนี่ยก็จะรู้นะครับเป็นลุคลุคแบบว่าเอกลักษณ์คือ ให้มองภาพลักษณ์เป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับเป็นรถทำมาหากินได้เป็นรถครอบครัวได้นะครับ ระบบดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลังนะตัวนี้นะครับมาพร้อมยางก็ปี สิบแปด แล้วคู่ตัวรถนะครับแม็กก็ทำให้ดูเด่นสวยงามขึ้นก็เป็นลายใหม่ก็เป็น สี two-tone แล้ว นะครับ สภาพก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยาง นะก็ยังใช้ได้อีกนานอยู่ นะครับออปชั่นที่ได้เยอะนะครับที่ผมกล่าวว่าทำไมรถรุ่นนี้มันคุ้มค่านะครับในราคาไม่ถึง ห้าแสน เนี่ยออปชั่นนะครับกล้องรอบคันเลย นะครับนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่กระจกข้างกระจกมองข้างเป็นโครเมียมแล้วก็ยังได้กล้องนะครับเป็น Around View Monitor นะครับตัวนี้และที่สำคัญนะปีปี สิบแปด เนี่ยไมล์แค่ ห้าหมื่น นะครับเป็นรถบ้านแบบสภาพยังดูดีดูสวยงามนะกุญแจนะครับเป็นแบบปุ่ม keyless นะเป็นแบบนี้นะเป็น push start ด้วยนะครับเบ้าลงเบ้ารอยกาวรอยกันรอยเนี่ยมีตรงรุ่นนะครับ ภายในสวยงามสะอาดนะครับตัวนี้ได้เบาะเป็นเบาะอ่าคล้ายๆเป็นกำมะหยี่นะเป็นเป็นกำมะหยี่หรือว่า Alcantara นะครับดูดีดูสวยงามเลยนะถ้าใครมองหาความคุ้มค่านะครับไม่ควรพลาดเลยสำหรับนิสสันคันนี้นะครับ อ่าให้ดูก่อนเดี๋ยวผมพาขึ้นนั่งดูก่อนนะครับ อ่า พวงมาลัยก็ปรับสูงต่ำได้นะครับ มี ปุ่ม control หรือว่า multifunction เนี่ย นะครับ control ในเรื่องของจอ เครื่องเสียงในเรื่องของ เอเวอเรสต์รถต่างๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ cruise control นะครับ option นะในส่วนนี้ก็จะเป็นในเรื่อง trip A trip B แล้วก็ ปรับแสงสว่างของเรือนไมล์หน้าจอหน้าปัดเรียกไมล์นะครับ เปิดฝาถังก็อยู่ตรงนี้นะ นะครับสำหรับตัวนี้นะไล่ออกมาก็พวกนี้กระจกไฟฟ้านะครับ auto ฝั่งคนขับ แล้วก็ล็อกกระจก central lock มี ก็ปกติของตัว option ครบๆนะครับ จะมีไม่ว่าเป็นปรับพับกระจกไฟฟ้าเนี่ยมีหมดเลย นะครับ ไล่กันมาข้างนี้ก่อนนะครับ อ่าตากล้องเห็นไหมนะครับ จอนะครับตัวนี้เป็นอ่า เป็นจอสัมผัสนะครับ ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับ ก็อยู่ประมาณ แปด นิ้ว เก้า นิ้วได้นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับแอร์ออโต้นะครับ ที่ติดรถมานะให้มาแบบดีเลยนะ เป็นอ่า ของ Kenwood นะครับ เห็นไหม control ผ่านตรงนี้ได้เลยสบายๆ บรรยากาศฝนตกหน่อยนะครับ เสียงอาจจะอื้ออึงนะ นะก็เล่นได้นะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ในส่วนของกล้องจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นกล้อง Around View นะ นะครับ กล้องถอยกล้อง Around View ก็ได้ option มาค่อนข้างเต็มอ่ะนะครับ ในราคาประมาณนี้นะครับ ถือว่าถูกสุดในคลาสในรุ่นแล้วนะครับ นะได้ option ครบมาแล้วก็ตัวกระจก มองหลังนี่ก็ตัดแสงแบบ auto นะครับ นะให้มาก็ดีนะครับ เพราะเป็นรถขนาดใหญ่จะได้ระวังช่วยกันนะครับ เรามีทั้งภาพทั้งเสียงให้ดูก็โอเค นะครับ การออกแบบของนิสสันรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะหรูหราขึ้นมานะนะครับ ค่อนข้างที่หรูหรา นะตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานนะถ้ามองในเรื่องของความคุ้มค่าต้องมองว่า option ได้ครบ และก็ราคาถูกนะครับ นะแอร์นะครับช่องแอร์ก็มาตรฐานนะผมชอบช่องแอร์ที่มันเป็นวงกลมนะครับ นะมันปรับได้ สามร้อยหกสิบ องศา เพราะเวลาเราขับเดินทางไกลๆเนี่ย ถ้าปรับไม่ได้ ไม่ใช่วงกลมเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเย็นมือนะครับ อาจจะถึงกับหนาวเลยก็ได้นะครับ เพราะแอร์แบบแอร์ช่องแอร์แบบนี้ผมชอบนะครับ คือการใช้งานมันตอบโจทย์ดีนะครับ ปรับได้หมุนได้เป็นรอบทิศทางเลยนะครับ เราหลบเราหลีกได้ นะครับ ก็อยากปิดก็ได้ นะ ก็ถือว่าภายใน ตรงโซนฝั่งคนขับเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ มีแอร์ออโต้แอร์ออโต้นี่ control เป็น dual zone ด้วยนะนะครับนะก็ ค่อนข้างให้มาดีพอสมควรนะครับ เกียร์เป็น manual หก speed นะครับ คือต้องบอกว่าใครที่ใช้รถอของ NAVARA อยู่นะจะเข้าใจว่าเกียร์ของเขาเนี่ยนะครับ เซตมาดีดีกว่ารุ่นอื่นๆด้วยนะครับ ผมลองขับผมลอง test มาเนี่ย ในการลากรอบนี่จะได้ยาวกว่าเขาเซตเกียร์มาเพื่ออะไรเพื่อในการ เรื่องของการบรรทุก นะครับ เรื่องของการบรรทุกด้วย นะเวลาเราบรรทุกมันอะไรขึ้นเนี่ยก็สามารถที่จะลากรอบได้มันก็ช่วยในเรื่องของความประหยัดนะนะครับ แล้วก็การบรรทุกเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับ NAVARA เพราะว่าซัสซีเขาใหญ่ นะฝนตกแรงมากนะครับนะเสียงก็พูดแข่งกับสายฝนนี่แหละก่อนอื่นให้ดูเลขไมล์ก่อนนะ นะครับ ให้ดูเลขไมล์ก่อน ห้าหมื่นสองพัน นะกับราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน ปี สิบแปด ได้ double cab นะครับตัวท็อป นะออปชั่นนี่อย่างที่เห็นนะ ราคาประมาณเนี้ย ผมว่าได้เยอะกว่าทุกแบรนด์นะครับ แบรนด์อื่นๆไม่ได้หรอกนะ อ่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังกัน มีอะไรที่ เราจะมีไหม นะพื้นที่นะพื้นที่ผมเซตไว้นั่งขับเองนะครับ ผมเซตไว้นั่งขับเองก็เหลือๆนะนะครับเหลือๆคือนั่งนั่งสบายนะครับนั่งสบายเลยแหละนะครับ นะจะไขว่ห้างก็ได้ ก็ถือว่า เพียงพอต่อการใช้งานนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของ legroom headroom ต่างๆแต่คนตัวขนาดเท่าผมนี่ก็ถือว่ามาตรฐานแล้วล่ะนะครับนะถือตัวใหญ่กว่าผมนี่ก็สามารถเข้านั่งได้สบายๆ นะครับสำหรับพื้นที่มีช่องแอร์ด้านหลังด้วยนะ เห็นไหม มีช่องแอร์ด้านหลังด้วย นะผมลืมบอกไปด้านหน้าเนี่ยนิสสันนี่เขาทำมาดีนะนะครับบ้านเรานะจะจะใช้รถประมาณว่าใส่เครื่องรางของขลังนะครับเยอะ ตรงด้านหน้าคอนโซลของของรถตัวนิสสันเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ดูกล้องมันจะมี ช่องนะครับมีหลุมที่ทำไว้นะนะครับอันนั้นใส่ใส่สิ่งของวางสิ่งของหรือว่าวางพระเครื่องพระอะไรได้นะครับตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับไม่ต้องไปห้อยไปแขวนให้รกรุงรังนะครับเราสามารถที่วางตรงนั้นได้เลย นะครับอันนี้ก็คือทำมาก็รองรับนะครับการใช้ใช้รถบ้านเรานะใช้รถแบบบ้านเรานี่แหละนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ นะถือว่าคุ้มค่านะครับกับราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะ ในตัวของนิสสัน NAVARA นะครับ มาสู่ในส่วนของด้านหลังนะ จะมีไฟ ground light ให้ด้วย นะครับเปิดประตูมานะมีไฟ ground light ให้ด้วยนะครับ ในส่วนของพื้นที่ใช้สอยต่างๆคงไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะนะครับอันนี้ผมให้ดูความเดิมก่อน NAVARA นะครับตัวคาลิเบอร์ นะครับแล้วแต่ใครจะเรียกคาลิบ้าคาลิเบอร์เอาเข้าใจตรงกัน นะเป็นแบรนด์เดียวเลยนะตอนนี้นะครับที่ทำช่วงล่างเป็นแหนบใต้เพลา นะครับไม่ว่าสูงว่าต่ำคือเป็นแหนบใต้เพลานะทุกวันนี้จะเห็นแหนบเหนือเพลา นะเพราะอะไรเพราะเขาเน้นในเรื่องของการบรรทุกและก็การเซ็ตช่วงช่วงล่างที่ดีที่ที่ ที่ดีและก็เซ็ตง่ายนะครับ ขับ นะอารมณ์อาจจะแบบกระด้างหน่อยนะถ้าเราขับรถเปล่าแต่เมื่อไหร่ที่เรานั่งกัน สามสี่ คนหรือว่าบรรทุก ผมว่า NAVARA นี่ดีที่สุดแล้วในเรื่องของช่วงล่างนิ่งมากนะครับเอาอยู่ นะมาดูในส่วนของด้านหลัง นะตัวนี้เป็นตัว อี แอล นะครับ อี แอล ได้ออปชั่นครบกล้องรอบคันไฟโปรเจคเตอร์นะ เนี่ยมีกล้องหลังให้ด้วยเห็นไหม นะครับมีกล้องหลังด้วย สำคัญมีกุญแจนะครับ ตัวนี้ไว้ล็อกฝาท้ายได้ มันมีประโยชน์นะครับนะ สมมุตินะ สมมุตินะครับ เราจอดไว้ในที่ที่เปี่ยวไฟท้ายเรา ไม่หายแน่นอนนะครับ เปิดฝาท้ายนี่ไม่ได้นะเนี่ยถ้าถ้าเปิดได้เขาขันน็อตนี่หายเลยแต่ถ้าปิดไว้ เราล็อกกุญแจไว้เปิดไม่ได้นะนะครับกุญแจก็อยู่มานี่แหละ นะครับเป็นกุญแจแบบ keyless นะครับ นะก็เอามา เอามาล็อก นะครับ เอามาล็อกก็เปิดไม่ได้แล้วไหม รักษาฝาท้ายได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเขาทำมาแล้วไม่มีประโยชน์นะครับมันมีประโยชน์อยู่ นะในส่วนของกันชน นะสวยงามนะไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ใช้งานได้ ตรงเนี้ยมีประโยชน์คือเราจะวางสิ่งของก็ได้ใช่ไหม จะวางอะไรก็ได้วางโทรศัพท์ก็ได้นะครับคือง่ายๆนะ วางแก้ววางอะไรได้หมดนะครับ ducktail ตรงนี้นอกจากมันจะช่วยในเรื่องของการ ให้เกิดอากาศหมุนวนในช่วงในช่วงเนี้ย ด้านท้ายหรือว่ากลศาสตร์มันยังช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับเราจับสิ่งของวางของได้หมดเลยอันนี้ง่ายๆนะ นะครับ กุญแจ push start นะไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนนะครับ นะมีครีบฉลาม นะไฟเบรกเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟท้ายก็เป็นคือสไตล์ของกระบะนิสสันก็ลุยแล้วนะครับเป็นรถบรรทุกอยู่แล้ว นะเป็นรถที่เขาเน้นในเรื่องของบรรทุกนะด้านนี้มีร่องรอยการใช้งานบ้างนิดหน่อยนะครับรับประกันไม่ชนหนักนะแต่ร่องรอยมีนิดหน่อยอันนี้เข้ามาใหม่นะเดี๋ยวเขาเก็บเขาทำความสะอาดเก็บรายละเอียดให้นะไม่ต้องห่วงนะครับในเรื่องของ ความสวยความงามความเดิมนะครับการันตีความเดิมแล้วเดี๋ยวดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะ อ่าตัวนี้ โครงสร้างด้านหน้า นะอยู่ด้านหลังนะครับอยู่ด้านข้างนะ อันนี้อยู่ด้านข้างนะครับ มีสองช่องนะครับ เลเบลนะครับฝาหน้านะครับมีหนึ่ง มีสองนะครับ น็อต ฝาหน้าสองข้างเดิมๆนะครับไม่เคยขันไม่เคยไข นะอันนี้รถเข้ามาใหม่นะครับให้ดูเลยความเดิมนะครับไม่เคยขันไม่ไข นะ วันนี้ดูความเดิมไปก่อนนะครับอย่าดูความสะอาดเลยนะครับรถเข้ามาใหม่ฝนตกผมขับมานี่ก็เละแล้วนะครับเดี๋ยวผมล้างผมคลีนให้แต่ว่าเดิมๆเข้ามายังสวยขนาดนี้และก็ราคาถูกด้วยนะครับนะจุดขายจุดดี ดูไปก่อนนะครับเดิมๆเห็นไหม ไม่เคยขันไม่เคยขายเลยนะครับ เนี่ย เดิมมากนะครับ เครื่อง สองจุดห้า วี จี เอส Turbo โบไฟฟ้านะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าตัวนี้นะครับ รหัส วาย ดี ยี่สิบห้า นะครับ ถือว่าเพียงพอนะครับต่อการใช้งาน ถือว่าเหลือๆแหละนะครับนะเป็นรถขนาด กลางๆนะครับ แรงม้าก็อยู่กลางๆนะครับ ถือว่าขับในความเร็วนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับ ไม่ล้นแน่นอนนะ control ได้ แล้วก็ในเรื่องของความประหยัดนะครับ นะคือประหยัดเงินซื้อนะประหยัดในเรื่องของ บรรทุกหนักใช้ประโยชน์ได้เป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่ได้เลย นะรูปร่างหน้าตาได้ปีใหม่ไม่น้อยอย่างคันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ โทรมาได้เลยเบอร์ด้านล่างนี้นะครับ โทรมาได้เลยนะต่างจังหวัดจองจองมาได้นะครับ จองมาเลยนะครับ จัดไม่ผ่านนี้ยังไงคืนมัดจำกันไปนะครับ สนใจยังไงโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ หรือใครที่จะเข้ามาดูรถนะครับ เข้ามาดูรถได้นะครับ บริษัทเราตั้งอยู่ที่ ถนนเสรีไทยนะครับ ซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ ทางเข้าหมู่บ้านพนาสนนะครับ เข้ามาเลี้ยวซ้ายตามป้ายเพชรยนต์เลยนะครับ อีกสาขาหนึ่งของเราก็อยู่ติดถนนใหญ่นะนะครับ เลยปากทางซอย เก้าสิบห้า มานิดนึงนะครับนะ มินบุรีเสรีไทยนะครับ ตรงมาเลย หรือมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาสอบถามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย แอดไลน์ได้นะครับ คันนี้นะปี หนึ่งแปด ไมล์ห้าหมื่น ราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สภาพที่เห็นเข้ามาใหม่นะเดี๋ยวผม clean ผมทำความสะอาดมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เอาออปชั่นก็ครบเอาปีใหม่ๆเอาความเดิมมาโชว์นะวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ